จ้า บ่ต้องกีมเด้อถอดเอาเลยจ้ะตัวนี้ โอ้ยบ่พอกันบ่ได้ลงมาเบิ่งพี่น้องหมู่บ้าน บ่คิดว่าเพิ่นสิออกเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าทักทายสบายดี เอฟ ซี คนส่องป่าบ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวไทย ชาวลาวชาวไทยในต่างแดนเนาะจ้ะมื้อนี้ก็พ้อกันกับยายเกดในเสาร์วันที่สิบสองตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายเกดก็เดินเดี่ยวคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้ะไปลุ้นนำกันกับยายเกดว่าสิได้สิมานเห็ดหยังแน่จ้าหมานสิเป็นเห็ดเผิงคาลายเด้อจ้ะ มาลุ้นนั้นยายเกดมื้อนี้ยายเกดสิพ้อเห็ดปวกบ่เนาะจ้ะโอ้ยอย่าบังเลยเด้อ รอเด้อจ้ะ ไปอีกดอกหนึงพี่น้อง ปุ่นจ้า เฮ็ดแกงมานเด้อจ้ะ เฮ็ดหยังก็สิเก็บคือเก่าล่ะจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้เหลือแตะขา เหลือดอกหนึงให้ยายเกดจ้ะเฮ็ดปวกดอกแรกของมือเด้อจ้ะงามอยู่ อุ้ยตัวนี้เหลือแตะขาพี่น้อง อีกยอมหนึ่งเด้อจ้ะ เฮ็ดปวกจ้า โอ้ยพอหน่อยแต่เนาะ ถอดเราเลยละจ้ะ พอเฮ็ดหยังก็เจ็บเด้อพี่น้อง เด้อจ้ะ ในกี่ยายเกดก็พอย่อมหนึ่งพี่น้องกำลังงะเด้อจ้า จ้ะยายเกดพอย่อมหนึ่งจ้ะ โอ้ยจากดอกห้าหกดอกหนึ่งสองหกดอกจ้ะ ออกมือบ่ใหญ่คือมือสองมือแรกผ่านมาเด้อจ้ะย่อมหนึ่งเด้อจ้ะ จะออกจังใดเด้อพี่น้อง ออกบ่เป็นหมู่คือ ยายเกดเก็บพวกน้องลงเพิ่นมือสองมือแรกเนาะจ้ะ เนาะก็ได้เก็บตอนนี้ก็ถือว่าดีอยู่เนาะพี่น้อง จ้า สองดอกจ้า อุ้ย คือพอพอเป็นหมูใหญ่ๆเลยเนาะจ้าย่อมหนึ่ง อุ้ย มาแล้วจ้ามาแล้วมันนี่ยายเกดพุ่น พุ่นจ้า ปุ่นพี่น้องมึงแน่มึงแน่จ้า ปุ่นปุ่นโอ้ย หมู่บ้านบ่ได้เขามาจ้าไม้นี่ อีกจ้ายุ่มนึงพี่น้อง โอ้ย เขาตาอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าก็ มีอิหยังกินเพิ่นก็เหลือตะขาก็หลายจ้ะอีกจ้า ตัวนี้ถอดเอาได้อยู่เนาะจ้ะ โอ้ยเหลือตะขาเพิ่น ตัวนี้ยายเกดสิถอดเอาเลยเด้อจ้ะ เอาคุณจ้าอีกดอกนึง โอ้ยถ่ายผู้เดียวก็สาแน่เด้อจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้า ทุนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งน้ำยายเกดจ้า อยู่พี่อีกจุ่มหนึ่ง ตัวปุ่นอีหยังพวกกินขาเพิ่นสองดอกจ้ะ ถอดเอาเลยจ้ะ โอ้ยตัวนี้เหลือตะขาเด้อจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยตัวนี้อีหยังกินเพิ่นบุญ เหลือตะเคาะ นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวยายเกดสิพาหาโมมันเด้อจ้ะหนึ่งจ้า โอ้ยออกยายเด้อพี่น้องยายเป็นยายเลยมึง ฮะ โอ้ย เต็ม กำเลยจ้ะ โอ้ยอยู่น้ำกันจะหมดเหรียญเลยเด้อจ้ะเออเออ ส่วนกมินจ้า มันมีสามดอกเด้อจ้ะ ถอดเอาเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า โอ้ยเกดพอแล้วจ้า ปุ่นพี่น้องปุ่น ปุ่นจ้าปุ่นสามดอกจ้า อีกเด้อจ้า หมู่บ้านบ่ได้เก่าเนาะพี่น้อง ว่านยางหาจนเมื่อยแล้วจ้า โอ้ย ดอกนึงจ้า พี่อีกเด้อพี่น้อง พี่เด้อจ้า อันนี้อีกสามจ้า โอ้ยมันนี่ยายเกดมาเฮ็ดปวกอยู่เด้อจ้า พุ่นอีกพี่น้อง เอาไปเบิ่งน้ำยายเกดจ้า ทุบเขาใส่เลยล่ะ โอ้ยขาเงาขนาดเด้อจ้า ปุ่นบ่เห็นหนเฮ็ดยายเกดกล่องบังบานก็เอาเด้อจ้า ทางปุ่นเอาบ่ได้เด้อพี่น้องปล่อยเพิ่นเป็นเสือใส่อยู่นี่สาม บานจ้ะแดงน้ำหมากก็เอาเด้อจ้ะ เฮ็ดแดงหนาเด้อจ้ะ เฮ็ดแดงหนาดอกหนึงจ้ะ เฮ็ดผึ่งนกยุงดอกหนึงจ้า เอาดินก็เอาเด้อจ้านี่ ต้องหันเก็บเห็ดบวกวันนี้เก็บเห็ดคืออยู่ดอกเดียวเนาะดอกเดียวก็เป็นเด้อ
พี่น้องคือดอกแล้ว ออก
นายยายเกดสิตามหาหมู่เพิ่น โอนตัวนี้เห็ดขาวจูมเห็ดขาวดินเด้อจ้านี่ ขาวดินจูมหนึ่งจ้า ขาวดินจ้า เก็บเอาเบิดทุกเห็ดคือเก่าเลยเด้อจ้า ยายเกดบ่ได้ลงมาเบิ่งจักเถื่อ ยายเกดสิแพนกล้องพี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้า โอ้ยมันบานเนาะเด้อจ้า แกงได้อยู่พี่น้องเอ้าเอ้า เจ็บคนจ้า เอา โอ้ยมันบางกองเถาก็เก็บเถาละเนาะจ้ะ
บอกกันไปเด้
แต่ว่าก็แกงได้อยู่ดอกพี่น้องแกงใส่หน่อไม้ เอาเห็น จะเกตปะเนาะ ของกับคนคือไปคนละทางเนาะ นี่จ้า นี่ก็สามดอกเด้อจ้ะ โอ้ย ออกคือออกว่าเป็นโมคือมือแหลกเนี่ยเนาะตามเจอจนได้เด้อจ้า มังแน่มังแน่พี่น้อง พุ่นจ้าพุ่นจ้าเป็นโมเลยเด้อจ้า พุ่นทุกจุ่มทุกบานกำลังงาเด้อจ้า พุ่นพี่น้องทางพุ่นแมนเบิดจ้าเห็นตะขาพุ่นซากลากอยู่พุ่นเด้อจ้า เอาเอายายเกดเก็บพุ่นจ้า มามามากินน้ำยายเกดเด้อจ้า บางอันก็เหลือตะขาเด้อค่ะอีหยังกินเพิ่น จ้า บ่ต้องกินเด้อถอดเอาเลยจ้าตัวนี้ โอ้ย บ่พอกันบ่ได้ลงมาเบิ่งพี่น้องหมู่บ้าน บ่คิดว่าเพิ่นสิออกเนาะจ้า มาอีกสองดอกจ้า อีกดอกนึงจ้า กันมาหมู่บ้านสิพอดีเด้อจ้า อันนี้บักหอยก็กินเพิ่นเนาะ แต่ก็ไข่อยู่จ้ะยังยังอยู่ ทางพี่อีกจ้า อีกสามจ้ะ บอกยายเด้อจ้ะ แต่อีหยังกินเพิ่นเนาะจ้ะ อุ้ย กินจนเหลือน้อยเดียวพี่น้องนะ แสบน้ำขานี่เราไปยี่เหลี่ยมว่ะโอ้ยแต่เสียดายเด้ ว่านก็บ่ได้ลงมาเบิง นี่จ้า อีกดอกหนึง อีกดอกหนึงจ้า เฮ้ยอีกเด้อจ้า โอ้ยมือส้นกล่อง นี่ยังเหลือตะขาอีหลีตน พี่ โอ้ย มันหวานบ่ ก็เด้อจ้ะ ปูนอีกดอกหนึ่งพี่น้องสีแดงอยู่พุ่นจ้ะ เก็บเอาดอกใกล้ๆนี่ก่อนจ้า โอ้ ไปกระน้ำแต่เห็ดปวกหลายหมอจนบาน ดอกนึงจ้า เห็ดขาวดินจ้า เห็ดทั้งสำเนื้อจ้าสองดอกจ้ะ คนอีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดขาวดินอีกดอกหนึ่งจ้า น้ำแต่เห็ดเผิงคาไอ้น้ำแต่เห็ดปวกหลาย เห็ดเผิงคาไล่เถาเด้อจ้ะดอกนี้เอาบ่ได้เลยพี่น้อง ฮะไปเอาดอกคุณจ้าโอน เป็นสวยๆอยู่เลยจ้า เห็ดเผิงเก่าค่ำก็บ่ได้ออกอยู่ตลอดค่ำเด้อออกหอดที่ไอ้โน่นเด้อจ้านี่ อืมเอ้ย พี่น้อง พอมาพอกันตอนบานเด้อจ้ะ มองบ่เคยออกก็ออก เบิ่งแน่พุ่น พุ่นตัวโรยแล้วก็มี พุ่นจ้า โอ้ยปวกก็กินเพิ่นดีแห้งหลายเติบอยู่พี่น้องเนาะเก็บก็ยายเกดจ้า
จ้า
ถอดเอาเลยเด้อ พี่อีกดอกหนึงจ้า เอาพุ่น แผ่นกล่องเงาๆให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเลยเด้อจ้ะ โอ้ย คนเจ็บกะโอ้ยแต่มันเจ็บหนักผู้เดียวนี่ คนอีกจ้าดอกหนึง จ้ะ พ่อจะแกงอยู่พี่น้อง โอ้ยอีหยังกระแทะเพิ่นขนาดปวกกินเด้อพี่น้องนี่ กินดีแห้งปวกปุ่น โอ้ยเห็ดกะอัน พันเถาแห้งดอกปวกเพิ่นก็กินจ้ะ มันใส่มันหวานมันแสบคือ อีกจ้า สองดอกจ้ะ อีกดอกหนึงจ้ะดอกนี่งามอยู่ บ่มีแนวแท้เพิ่นปานใด นี่อีกสามเด้อจ้ะ ยายเกดก็เดินทางมาหอดรถแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็สิพ้อกันกับยายเกดบ่ยาวปานใดเด้อจ้ะเฮ็ดปวกเริ่มไหวแล้วเนาะพี่น้อง เอาไปเบิ่งยอดได้ยอดหมาน้ำยายเกดจ้ะว่ายายเกดสิได้สิหมานบ่เกดเด้อจ้า
น้องยายเกด
ได้เครื่องกระตาอยู่จ้ะเห็ดปวกประตามันเป็นเห็ดปวกดอกบานเด้อจ้ะมื้อนี้ บ่ใครมีจูมเนาะพี่น้อง มันออกมาหลายมื้อแล้วมันก็เริ่มสิวายแล้วจ้ะ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะจ้ะทุกคำติชม เอายายเก๋ก็สิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า